พลิกเฉือนไปเฉือนมาครับแอดเทวดาชนะคะแนนเพชรบึงกาฬสุดมันเลยเดี๋ยวต้องดูครับภาคนี้เป็นยังไงครับขอบพระคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่าน
จะแก้มือล้างตาได้ไม่ได้ครับสำหรับเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแหมพิกัดนี้ต้องบอกว่ายอดนิยมเลยครับ
วชิระรัตนวงศ์แล้วก็ทั้งทีมงานเนี่ยช่วยกัน
ขี่ในรัศมีวงกลมขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับ
ไฟแดงเพชรบึงกาฬยังยังไม่มองเมเทวดาขยับอีกมาฮุกซ้ายมาทีนึง
พยักยิมไทยพยักยิมอยู่ที่บึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกนะครับโดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่น้ำจิ้มดับลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและเจเจปอซาวน่าน้ำปลาร้าสุขสันต์รสชาติ
เทวดาเล่นล่างมาทีนึงเพชรบึงกาฬเอาเตะไว้ ล็อกไว้ตีไหมตีไหมเพชรบึงกาฬตีเอาเสียไปทีหนึ่งเพชรบึงกาฬ ตั้งมีเฮแล้วสาม เพชรบึงกาฬแดงน้ำเงินเอ้าโอ้โหต่อยหนึ่งสองเข้าหน้า เพชรบึงกาฬไล่มาแอทเทวดาตีไป เอาล็อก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 ตีมาเอ้าแอทเทวดาแม่ เพชรบึงกาฬล็อกไว้เลยแดงน้ำเงินแอทเทวดาน้ำเงินแอทเทวดาเอ้ากรรมการแกะแยก
ศึกเพชรยินดีเอ็กซ์ไพรทีวีรอบต่อไปเอาไล่แขนตีมาตั้งแขนสู้หน้าตรงแล้วครับ
โอ้โหปลายยกแล้วนะครับเพชรบึงกาฬแดงน้ำเงินแอดเทวดาเสียบไปเจ้าแอดเอาเพชรบึงกาฬติดติดไปติดไป กรรมการแกะแยกปลายยก
หนึ่งหมื่นบาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทมีแผลแตกแอนตาซินมอบให้ทันทีเข็มละห้าร้อยบาทขอบคุณแอนตาซินครับจะรักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ดูแล้วสองภาคอาจจะไม่พอครับ โอ้โหเป็นคู่ที่ดีมากๆครับใกล้เคียงครับ ผัดกันรุกผัดกันรับมากๆเลยนะครับเพชรบึงกาฬกับแอดเทวดาอ้าวแข้งซ้ายดีดมาครับแอดเทวดาชวนทะเลาะในแล้วครับคีบมาไล่แขนตั้งแขนอ่ะใครยกเสียบไปครับแข้งขวาคืนมาครับ
ลุ้นเลยนี่บุกแล้วบุกแล้วนี่เพชรบึงกาฬนะครับน้ำเงินแอดเทวดาตีไปแอดเทวดา ล็อกไว้ เพชรบึงกาฬตีแอดเทวดาไปเสียบมา แอดเทวดาน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงเพชรบึงกาฬ กรรมการ
เลยครับคู่นี้
อยู่ที่ว่าแรงปลายใครจะงัดมาโชว์ได้ดีกว่ากันล่ะครับเอามาดวลในกันต่อครับยัดกันไปเสียบกันมาครับกดแขนไว้ครับกดแขนไว้เอาใครยกเสียบมาครับตีคืนไปอยู่อยู่ที่หน้าบ้านมุมแดงกรรมการแยกมาเลยครับ
ลุ้นต่อลุ้นต่อ เพชรบึงกาฬแดงแอดเทวดาน้ำเงินใส่ไปใส่ไปตีไปเพชรบึงกาฬเอ้าแอดเทวดามาล็อกไว้เพชรบึงกาฬคาคาคาไว้เลย แยกก่อนแยกก่อนต้องทำแต้มให้ได้ฟันไป เสียบไปแอดเทวดา เพชรบึงกาฬไล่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 เสียบไปแอดยันก่อนเลยโอ้โหเฮฮาเฮฮาเฮฮาดูดีตลอดปลายยกแล้ว เพชรบึงเออแม่แอดซัดมาล้มไปเลยเทแอดล้มไปเลยนะครับเพชรบึงกาฬ อีกนิดนึงใกล้จะหมดยกสี่ โอ้แลกคนละดอกโอ้เทล้มไปด้วยกันเหมือนกันอ้าวเพชรบึงกาฬล้มมั่ง
นี่ครับมาโอ้โห แม่เม็ดนี้เอาคืนต้นเกมต้นยกห้านี่สวยเลยครับแอดเทวดา
อ่ะมาลุ้นกันต่อครับว่าภาคที่สองจะจบลงแบบไหนครับแต่ดูแล้วออกอาวุธกันแบบนี้ไม่พอละครับสองภาคอ้าวสองนาทีกับอีกสามสิบห้าวิจะเป็นเกมของใครครับ
ลุ้นเต็มที่ลุ้นเต็มที่เพชรบึงกาฬแดงน้ำเงินแอดเทวดาโอ้โหเมื่อกี้ส่งไปแล้วนะครับส่งหัวออกไปนอกเชือกเลยเอา น้ำเงินนะครับส่งแดงไปเลยอ่ะเอา แอดเทวดาตั้งรับไว้เพชรบึงกาฬบุกเข้าไปอีก แอดเทวดาไม่เข้าแล้วนะครับ เอาเอามาเลยมาเลยล็อกไว้ตีไป ตีได้ตีไปตีได้ตีไปกรรมการแก่แยกโอ้โหดูดีจริงๆเลยเพชรบึงกาฬแดงน้ำเงินแอดเทวดา อึดอึดไปไหนไปไหนครับ ไปไหนครับ โอ้ไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบึงกาฬนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชเป็นฝ่ายชนะแอดเทวดาต่อสุรัตน์ไปอย่างดูดีเลยนี่นะครับมาดผู้ชนะนี่แหละครับ